สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสล่าสุดกันดีกว่า ก็เป็นเกมนัดที่ 36 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 10 พฤษภาคม เริ่มกันที่แสงเทียนเปิดบ้านเอาชนะมักเซย 1-0 อองเช่ถล่มเอาชนะดีชงไป 3-0 FC เมตแพ้ให้กับนีม 0-3 นีสครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแบรส 3-2 สตาร์บุกแพ้ให้กับมงปริเย่ไป 2-3 แลงก็แพ้โมนาโก 0-1 แล้วก็แลนเสมอกับทางปารีสแซงต์แชร์แมงไป 1-1 นั่นก็เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้เนี่ยอันดับ 1 ยังคงเป็นลิวครับมีอยู่ 79 คะแนน อันดับ 2 ปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์เก่าหลังจากสะดุดไปก็เก็บเพิ่มมาได้แค่ 76 คะแนน อันดับ 3 โมนาโกมี 74 แล้วก็อันดับ 4 ลียงมี 73 นะฮะ โอ้โห การลุ้นแชมป์ก็สนุกโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกใน 3 อันดับแรกก็สนุก ในขณะที่การลุ้นหนีตกชั้นยังคงเข้มข้นเช่นกันนะฮะ เริ่มกันที่อันดับ 15 บอกโดที่มี 39 คะแนน อันดับ 16 แล้วก็ 17 อย่างสตาร์บุกกับโลริยงมีทีมละ 38 ในอันดับที่ 18 อย่างน้องที่อยู่ในโซนเพลย์ออฟหนีตกชั้นก็มี 37 คะแนน แล้วก็อันดับ 19 นีมที่มี 35 คะแนนเนี่ยก็ยังมีโอกาสรอดตกชั้นอยู่นะฮะในอีก 2 นัดที่เหลือ ส่วนดิชงทีมบ๊วยเนี่ยหมดลุ้นไปนานแล้วเพราะว่าตกชั้นไปก่อนเพื่อนเลย ไปต่อกันที่ดาวซัลโวล่าสุดตอนนี้ยังคงเป็นคีเลียน เอ็มบัปเป้ที่ยิงไป 25 ประตู และเดี๋ยวเรามาส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดถัดไปก็จะเป็นเกมรองสุดท้ายของฤดูกาลนัดที่ 37 ในคืนวันอาทิตย์ต่อเช้าวันจันทร์ที่ 17 พฤษภาก็จะมีบอกโดเจอลอง ดีชงพบกับน้องลีวเจอกับแซงเอเตียนลอริยงเจอเม็ดมักเซยเปิดบ้านเจอองเช่โมนาโกเจอแลนด์มงปริเย่เปิดบ้านพบกับทางแบรสนีสจะเจอกับสตาร์บูกนีมเจอลียงแล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงเปิดบ้านพบกับแหลงนั่นเอง